นี่แกคิดว่าคนที่ทำร้ายฉันคือคุณสิงห์งั้นเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
นี่มันอะไรกันอ่ะ พี่พันธุ์คะตาพยายามจะห้ามจันเรื่องคุณวิษณุอะค่ะ
เลิกยุ่งชีวิตฉันสักทีได้ไหมอ่ะ
จัน ได้ ถ้าแกจะคิดอย่างนั้นน่ะแล้วแกก็จะได้รู้เองว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนี้แกกำลังหลงทางหลงคารมคนบางคนน่ะ ฉันก็อยากจะช่วยให้แกออกจากทางนั้นอยู่นะแต่ดูเหมือนแกจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือใดๆจากฉันเลยอ่ะ
ฉันว่าแกช่วยเหลือตัวเองก่อนดีกว่านะ รองว่าฉันจะไม่ขวางแกและฉันก็จะไม่สนใจว่าแกกับเขาจะพากันเดินไปทางไหนอ่ะ
จัน ตา นี่หมายความว่า ตากับคุณสิน มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะพี่พันธุ์ แต่ว่าตากลับดีกว่าค่ะขอโทษนะคะที่ทำให้มันเรื่องวุ่นวายอย่างเงี้ย ตาไม่ได้เจตนาให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะหวังดีกับเพื่อนมากเกินไปอะค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันค่อยพูดค่อยจาก็ได้คงไม่มีประโยชน์แล้ว ตาไม่โทษจันหรอกนะคะ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจากคนที่ทำร้ายตาเพียงคนเดียวเท่านั้น ต่อไปเนี้ย ตาคงจะไม่ทำอะไรอีกแล้วคงจะปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วจันก็จะได้รู้เองว่าอะไรเป็นอะไร กลับนะคะพี่พันธุ์ ตา จัน จันจันเปิดประตูให้พี่หน่อย จัน จันเปิดประตูให้พี่หน่อย จันจันเปิดประตูให้พี่หน่อย จัน จัน
เดี๋ยวจัน พี่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย พี่ไม่อยากเห็นจันกับตาจะต้องมาทะเลาะกันแตกหักแบบนี้เลย ได้ยินที่พี่พูดไหม
ค่ะ
เราอะไปง้อเพื่อนซะ
พี่พันธุ์ไม่เข้าใจพี่พันธุ์อย่าพูดดีกว่านะ
นี่จันจะหาเรื่องพี่อีกคนใช่ไหม
เปล่าค่ะจันขอโทษ พี่พันธุ์คะ เดี๋ยวคุณหญิงเพลินคุณแม่ของคุณวิทย์จะมาขอจันกับพี่พันธุ์นะคะ
เมื่อไหร่
จันจะบอกพี่พันธุ์อีกที
จัน พี่รู้นะว่าจันโตพอที่จะคิดอะไรเองได้ แต่พี่อยากให้จันอะทำอะไรให้รอบคอบ ไม่อยากให้จันอะทำไปเพื่อทำลายใคร เพราะผลสุดท้ายแล้วอะคนที่จะต้องเจ็บช้ำก็คือตัวเรา เมื่อถึงเวลานั้นน่ะมันก็เรียกร้องหาความรับผิดชอบจากใครไม่ได้ เพราะคนที่ทำอ่ะคือตัวเราเอง
ค่ะ และจันจะไม่โทษใครเลย พี่พันธุ์หมดธุระกับจันแล้วใช่ไหมคะ จันไปทำงานนะ
รับนะครับ ฉันแถมให้อีกห้าแสน รวมทั้งหมดห้าล้านห้า ดูอะไรนักหนา
ตรวจสอบความเรียบร้อย มีอะไรจะได้แก้ไขว่าตรงนี้ จะได้ไม่มีปัญหาตอนไปขึ้นเงิน
และอย่าลืมทำตามสัญญานะ
แน่นอน
รวมทั้งเรื่องลาออก
ไม่ต้องห่วงฉันออกแน่
ขอแน่จริง ไม่ใช่พอรับเงินแล้ว แล้วกลับมาโกงกันอีกอะ
ไม่แล้วค่ะ เพราะแค่ห้าล้านเนี่ย ก็ทำให้ฉันไม่เดือดร้อนนั่งกินนอนกินอยู่บ้านได้อย่างสบายแล้ว ส่วนเรื่องความชั่วร้ายของคุณนะไม่ต้องกลัว ฉันไม่พูดถึงมันอีกแน่ ลาก่อนนะคะ เจ้านาย
นี่กำลังประชุมอยู่ค่ะ
บอกชนิตานะว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนให้เราพบฉันก่อนฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ ก้อยก้อยค่ะ บอกในอ่ำให้เอารถออกเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
ชนิตา นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงต้องลาออก
เมื่อวันใดวันหนึ่งฉันก็ต้องออกค่ะ
อ่ะ แล้วงานที่บริษัทที่นี่ล่ะ
ก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ คุณอย่าห้ามดิฉันเลยนะคะเกิดคุณรู้เข้าจะไม่สบายใจเปล่าๆนะคะ
นี่ทำอะไรไม่เคยปรึกษาฉันเลย
ดิฉันออกเองค่ะ
ฉันไม่เชื่อ เธอรักงานนี้ออกจะตายจู่ๆจะมาทิ้งมันไปง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไง
เชื่อเถอะค่ะ ดิฉันลาออกเอง
วิทย์ต้องบีบให้เธอออกแน่ๆฉันรู้จักนิสัยลูกชายของฉันดีขนาดเปรมเองก็ยังทนไม่ได้ต้องลาออก ความจริงฉันก็นึกหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นกับเธอ
คุณหญิงคะ อย่ากังวลไปเลยค่ะ พนักงานปลายแถวอย่างดิฉันอย่างเปรมไม่ได้มีความสำคัญอะไรที่จะทำให้บริษัทนี้มีกำไรหรือขาดทุนหรอกนะคะ
ชนิตา นี่ประเมินคุณค่าตัวเองต่ำไปแล้วนะ ฉันชอบเธอนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่มีลูกสาวก็ได้ พบเธอครั้งแรก ฉันก็รู้สึกถูกชะตาขึ้นมาทันที
ขอบพระคุณคุณหญิงค่ะ
ฉันขอร้องล่ะ อย่าออกเลย นะ
แต่ดิฉันตัดสินใจแล้วค่ะ
แม่ จะมารับผมทานข้าวกลางวันเหรอครับถึงมาที่นี่
เปล่า บอกแม่มานะลูกไล่ชนิตาออกใช่ไหม
นี่แม่รู้ข่าวเร็วจังเลยนะครับ สงสัยแม่นั่นจะโทรไปฟ้อง
นี่ไม่ต้องโทษคนอื่นเลยนะวิทย์ลูกน่าจะต้องรู้อยู่แก่ใจของลูกดี
ก็ ผมไม่ได้ไล่เขาออกนะครับแม่เขาลาออกเอง
แม่ไม่เชื่อ
แล้วทำไมแม่ไม่เชื่อผมบ้างล่ะ ผมเป็นลูกแม่นะ อ๋อ คุณแม่เห็นคนอื่นดีกว่าลูก
แม่ไม่เคยเห็นคนอื่นดีกว่าลูกของตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าแม่จะต้องเข้าข้างลูกตัวเองอยู่ตลอดเวลา ลูกผิดแม่ก็ต้องว่าไปตามผิด
แล้ว นี่แม่รู้ไหมครับ ว่าแม่รับงูเห่าเข้ามาทำงาน
วิทย์ วิทย์กำลังจะว่าแม่โง่นะโง่ที่ไม่รู้เลยว่าใครผิดใครถูก แม่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกถึงได้จงเกลียดจงชังชนิตาเขานักหนาฮะ นี่แม่ชักไม่แน่ใจเลยนะว่าแม่น่ะเลี้ยงให้วิทย์เป็นคนดีหรือเปล่า วิทย์ถึงได้ข่มเหงได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็กๆ
ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
ก็ดี ถ้าลูกไม่ได้ทำ
อ๋อนุ่น
สวัสดีค่ะคุณป้า
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ คุณป้าคะ นุ่นซื้อน้ำหอมมาฝากนะคะ คือนุ่นว่าคุณป้าชอบกลิ่นนี้ก็เลยซื้อมาฝากนี่ค่ะ
คงจะแพงสินะ
นุ่นตั้งใจที่จะซื้อมาให้คุณป้าจริงๆนะคะ ก็ เลยไม่ได้คำนึงถึงราคานะคะ
ขอบใจจ้ะ
เออ แล้วคุณสินยังไม่มาเหรอคะ
ก็คงจะกลับดึกอ่ะวันนี้มีประชุม เออ ต่อไปนี้เรากำลังทนอ่ะคงจะสบายใจได้แหละ เพราะว่าไม่มีใครมาขวางความสุข
ทำไมคะ
จันเขากำลังจะแต่งงาน
กับคุณสินเหรอคะ
เปล่า กับวิษณุ ลูกชายคุณหญิงเพลิน
อะไรนะคะ คุณศิลป์
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะวันนี้ก็เลยรีบเอาของฝากให้คุณศิลป์ ลองดูสิคะว่าถูกใจไหม